إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์ ที่ 30นะครับตรงกับ เดือน ชะบานวันที่1ของเดือนชะบานในฮิจเราะห์ศักราช 1448 นะครับ ก็448นะครับ46นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราต้องชุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังทรงให้ พวกเรายังใช้ชีวิตในดุนยานี้ นะครับแล้วก็ได้ประกอบอามัลอิบาดะห์นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำความดีได้ทุกขณะนะครับ เพราะว่าการที่เรา ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอิตตะกิลลาไฮซุมากุนต ท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ ไม่ว่าท่านทั้งหลายจะอยู่ณ แห่งหนตำบลใดก็ตามณสถานที่ใดก็ตาม ให้ตักวาต่ออัลลอฮ์นะครับให้มีความยำเกรงต่อพระองค์ คำว่ายำเกรงนั้นในตัฟซีรเขาอธิบายบอกว่า อิมติซาลุลอาวามิร การที่เราปฏิบัติ ตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ วะญะตินาบุนนาวาฮี การที่เรานั้นออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้าม นั่นเรียกว่าตักวา ถ้าเรายังไม่ปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ยำเกรงอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ใช้เราไม่ทำ อัลลอฮ์ห้ามเรายังไม่หยุด นั่นไม่ได้เรียกว่าตักวา เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง ให้สวนสวรรค์กับคนมุมินคนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมเคยย้ำกับท่านพี่น้องเป็นประจำนะครับว่า กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า ที่เราบอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า ถ้าพี่น้องรู้ไหมหมายถึงอะไร ทุกคนตอบได้ถ้าเรามาอยู่ในแนวซุนนะห์ของท่านนบีก็คือ เราไม่ทำชิริก ไม่เอาสิ่งอื่นใดมาเป็นหุ้นส่วนในการอิบาดะห์ต่อพระองค์ นะครับเรามีอะกีดะห์เรามีเตาฮีดอยู่ต่อพระองค์เพียงองค์เดียว กะลิมะห์อันที่สองก็คือ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ฉันขอให้สัตย์ปฏิญาณตนว่า แท้จริง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เป็นศาสนทูตของพระองค์ พี่น้องรู้ไหมหมายถึงอะไร นะครับ บางคนตอบได้ หมายถึง เราจะปฏิบัติตามซุนนะห์ แบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของการอิบาดะห์ต่อพระองค์ เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับให้เรานั้นได้ยึดมั่น ถือมั่นอยู่ในกะลิมะห์ที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ามุฮัมมัดเป็นรอซูล ถ้าหากว่าพฤติกรรมของเรา ไม่ตรงกับที่อัลลอฮ์บอก ไม่ตรงที่แบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลก็บอกไว้แล้วว่า อะลัยกุมบิซุนนะตี หน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายอาลาตัวนี้วาญิบแปลว่าจำเป็นเหนือพวกท่านทั้งหลายที่จะต้องยึดมั่นในสุนนะของฉันว่าซุนนะติลคุลฟารอชิดีนและยึดมั่นตามแนวทางของคุลฟารอชิดีนคือคอลิฟะห์ที่อยู่ในแนวทางถูกต้องไม่ว่าจะเป็นคอลิฟะห์ทั้งสี่นะครับอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี เพราะฉะนั้นที่อยู่ในแนวทางทั้งหมด อัดดูอะลัยฮาบินนาวายิส พวกท่านทั้งหลายจงยึดด้วยฟันกราม อันนี้เป็นฮิกมะห์ให้เราได้รู้ว่ายึดด้วยฟันกรามคือยึดให้มั่น อย่าโอนเอ็น ไปหาแนวความคิด แนวความที่ แนวทางที่อื่นจากอิสลาม เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปในกูโบสถ์เนี่ย ท่านนบีได้ขีดเส้นไว้นะครับเส้นซ้ายสามสี่ทางเส้นขวาสามสี่ทาง และท่านนบีบอกว่า ฮาซาซิรอตุลมุสตะกีม ฮาซาเนี่ยเป็นอิสติฟฮามนะครับเป็นอิสมุนิชารอเป็นคำถามว่านี่แหละ นะครับเป็นแนวทางที่เที่ยงตรง ท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาแนวทางทางซ้ายทางขวา เป็นแนวทางของ นอกแนวทางที่อิสลามได้กำหนดไว้เพราะฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่าอิสลามเนี่ย มาถึง73จำพวก กุลฮุมฟินนาร์ ทั้งหมดฮะบีหมดลงนรกหมด อิลลาฟิรกอตุนวาฮิดะยกเว้นพวกเดียวเท่านั้น บรรดาซอฮาบะห์ถามว่ากอลูยารอซูลุลลอฮ์ มันเฮียใครครับที่ ได้ทางรอดซอฮาบะห์ไม่ได้ถามว่าไอแนวทางอื่นๆน่ะใครบ้าง แนวทางที่ทางรอดก็คือท่านรอซูลบอกก็ละ มาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี คือแนวทางที่ฉันได้ ให้กับพวกท่านทั้งหลายวะอัศฮาบีแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในแนวทางถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ก็ดูนะครับว่า ท่านนบีบอกว่า ดูว่ากะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ของเราเนี่ย ตรงกับที่การกระทำของเราไหม เรายังทำชิริกต่ออัลลอฮ์ยังไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางผีสางยินโต๊ะแน่ๆปู่ย่าตายายตายไปแล้ว นั่นกะลิมะห์อันที่หนึ่ง ที่เรา ขาดตรงนั้นนะครับเราไม่ทำตามคือเรายังไปขอกับสิ่งอื่นต้องขอต่ออัลลอฮ์โดยตรง นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฉันจะยึดมั่นตามแบบอย่างของท่านรอซูล ตรงนี้แหละครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกวันนี้เราทำ ตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องอิบาดะห์ทุกอย่าง ท่านรอซูลได้สอนไว้หมดแล้ว23 ปี ท่านรอซูลได้ให้เรื่องพิธีกรรมเรื่องการอิบาดะห์เรื่อง ไกวะตุสศอละห์วิธีการละหมาดไกเฟียตุลวุดุวิธีการอาบน้ำละหมาดท่านรอซูลสอนไว้หมด เรื่องละหมาดอาบน้ำละหมาดท่านรอซูลก็สอนเอาไว้ผมเคยบอกกับท่านพี่น้องว่าท่านรอซูลสอนสาธิตให้บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายดู แล้วก็ท่านนบีก็บอกว่า ฮาซาวุดูอี นี่แหละคือการอาบน้ำละหมาดของฉัน ฟะมันซาดะอะลาฮาซาใครก็ตามทำเกินกว่านี้ ฟะกอตตะอัดดาเขาละเมิด อัสซาเขาทำผิดวะตะอัดดาแล้วก็ละเมิด นะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลทำรูปแบบเรื่องอิบาดะห์ทั้งหมด ให้เราได้เห็นจนกระทั่งถึงเราทุกวันนี้ เมื่อวันซืนผมไปประชุม ที่โรงแรมอินเตอร์ เนชั่นแนลนะครับหรือว่า ที่ทำนานานะครับ ทางซาอุดีได้มาเป็น มุตตะมัรนะครับมาประชุมบรรดานักวิชาการหลายๆประเทศนะครับเป็นงานอาเซียนครั้งที่3ก็อัลฮัมดุลิลลาห์เขาจะพูดถึงเรื่องซอฮาบะห์ เขาทำยังไงอัคลาของซอฮาบะห์เขาทำอย่างไรบ้าง ก็ซอฮาบะห์ได้รูปแบบจากท่านรอซูลอย่างไรบ้างนะครับและนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนนะครับว่า ประเทศ ที่เอา อะกีดะตุตเตาฮีด อะกีดะห์ที่ถูกต้องก็คือซาอุดีอาระเบียนะครับเขาจะให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเราและนักดาอีหรือนักเผยแพร่ต้องยึดมั่นตรงนี้นะครับ ตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์ฟุสซิลัต อายะห์ที่29นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่า อินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ แท้จริง บรรดาผู้ที่ อิสติกอ มูก็คือคนที่ยึดมั่นถือมั่นตามกิตาบุลลอฮ์นั้นนะครับ ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์ เวลาเขาใกล้จะตายเนี่ยมีมลาอิกะฮ์สองท่าน จะลงมา อัลลาตะคอฟู จะบอกปลอบใจกับคนคนนั้นว่าอัลลาตะคอฟูท่านไม่ต้องกลัว วะลาตะฮซะนูและท่านไม่ต้องเสียใจ ในสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าหรือภรรยาของท่านทรัพย์สมบัติของท่าน ไม่ต้องกลัว มาปลอบใจกับคนที่ใกล้จะตายตรงนั้น วะลาตะฮซะนูวะอับชิรูบิลญันนะห์ และมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่า ฉันขอแจ้งข่าวดีกับพวกท่านทั้งหลายบิลญันนะห์ที่จะได้รับสวนสวรรค์จากพระองค์ อัลลตีกุนตุมตูอาดูนที่อัลลอฮ์ได้สัญญาให้กับพวกท่านทั้งหลายไว้แล้วอย่างเรียบร้อยนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกให้เราได้รับทราบเพราะฉะนั้น เวลาวิกฤต เวลาคนใกล้จะตายเนี่ย ตอนนั้นแหละครับ เราอยู่ในโลกดุนยาไปแค่ใน อาลัมบารซักในกูโบสเนี่ย แค่อยู่ในกูโบสเนี่ยมาลาอิกะห์มาถามแล้วนะถามว่าไง มารร็อบบุกะอันดับแรกถามว่าใครเป็นพระเจ้าของท่าน คนที่ตอบเนี่ยเขาจะตอบโดยอัตโนมัติ ร็อบบีอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของท่านฉันยึดมั่นตามอัลลอฮ์ แล้วก็มาถามอีก มันนบียุกะ ใครเป็นนบีของท่าน ตอบโดยอัตโนมัติเหมือนกันว่ามุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดเป็นนบีของฉัน มากิบละตุกะถามอีกอะไรคือกิบลัตของท่าน ตอบว่าอัลกะบะตุกิบละตีกะบะเป็นทิศที่เราหันไปละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มันอิมามุกะตรงนี้ถามนะครับ ใครเป็นอิหมัมท่าน นะครับ คนตอบเนี่ยไม่ได้ตอบว่าอิหมัมมัสยิดนั้นชื่อนั้นไม่ได้ตอบอย่างนั้น ตอบว่าไงครับ ทุกคนตอบได้ อัลกุรอานอิมามีกุรอานเป็นผู้นำเรา ถามว่ากุรอานเป็นผู้นำได้ยังไง นะครับเป็นผู้นำได้ยังไงอ๋อถ้าเราไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานไม่ศึกษาอัลกุรอานว่ากุรอานสอนอะไรกับเราไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามเพราะกุรอานเป็นอะไร ฮาซาบยานุลินนาสกุรอานเนี่ยเป็นข้อชี้แนะให้กับมนุษย์ทั้งโลก ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั้งโลก วะเมาอิซะตัลลิลมุตตะกีนและกุรอานเป็นข้อตักเตือนให้กับผู้ที่ตักวาผู้ที่ยำเกรงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่านกุรอาน อย่าอ่านฟังเอาเสียงเอาทำนองแต่ไม่เคยรู้ไม่เคยศึกษาความหมายเลยว่ากุรอานสอนอะไรกับเราบอกอะไรกับเราให้ข้อคิดอะไรกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับว่าขอให้เราทุกคนนั้นได้ยึดมั่น ถือมั่น อยู่ในกะลิมะชะฮาดะห์ที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า และก็ สถานที่แห่งนี้นะครับ มัสยิด ฟื้นฟูอิสลาม คำว่าฟื้นฟูอิสลามก็คือฟื้นฟูเอาสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับท่านพี่น้องลูกหลานของท่านต่อไปข้างหน้านะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ฝากกับท่านพี่น้องนิดหนึ่งนะครับว่าโรงเรียนอิสลามศาสนาพันธ์บ้านม้านะครับเราจัดงานวันอาทิตย์นี้นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านไปร่วมงานกันและก็ร่วมบริจาคเพื่อ เด็กกำพร้าผู้ยากไร้ที่เรียนนะครับไม่มีทรัพย์ในการเรียนก็เราก็ส่งให้เขาได้เรียนได้สำเร็จตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นะครับวันนี้ขอฝากกับท่านพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกัฟฟารอ